สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับเกม ชื่อว่า Tom and Jerry เช่นกันเช่นเคยนะครับทุกคนเราจะมาเล่นตัวหนูนาบุรีกัน อีซึ่งหนูนาบุรีตรงนี้คือตัวที่ ใหม่มาเลยนะเป็นตัวที่แบบตัวโกงสุดเลย จะมาเย็นนะตัวก็ดานใหม่ด้วยนะจะมาเย็นนะครับเพราะว่า เราจะมาวีดิวนะ แล้วสำรวจนานเลยนะ จะถ่ายคลิปวิดีโอหนึ่ง
โอ
เพราะว่าสำรวจด่านนะ
้ย
วิกดผิดข้ามโอเคทุกคน ตอนนี้เราจะเปลี่ยนตัวชื่อว่าหนูนาบุรีข้อเทียไปที่เปิดมาทำให้มันเป็นแบบนี้ นี่หนูนาบุรีสกินเอส น่าจะได้ยินนะทุกคน ข้ามแป๊บโอเค มาเล่นเกม แต่เขียนว่า
The cat is on site.
ไอ้เครื่องนี้อ่ะของอันนี้สลับไว้แมวนะถ้าเป็นแบบลูกแมวอ่ะเนี่ยอันนี้ของแมว เก็บน้ำยาแป๊บ อันนี้ ข้ามแป๊บ
ไหนไปดูไหม
เดี๋ยวมันก็
มันเบรกแพงไว้400วะ มันใส่แพงใส่เยอะเยอะกระปุกละ100กระปุกใหญ่ร้อยไหล 200
บอเบรกหลัง
เก็บก่อน
ลูก
แล้วก็ต้องเก็บก็เก็บพีด้วย
บอกเบรกหลังมันรั่วก็ให้ใส่รถมันนะประกัน3 เดือนแล้วรั่วอีกก็ต้องปั๊มให้
เออ
ก็เอ็นเกิดแค่
ไปอีก
โอ้
ที
เนี่ยหนูถึงบอกให้นะ
ตรงนี้วันนี้ไว้เต้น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 
อย่างหนูถ้าหนูทำเนี่ย หนูเอาตังค์แม่เท่าไหร่1,000เนี่ยแม่ก็มองหน้าหนูแล้ว ทั้งที่หนูทำได้เนี่ย
เองไม่ทำเองไม่ช้าไม่เองพูด
ก็
ข้ามแป๊บ
ทำอ่ะ
ไม่ใช่ก็แม่จะให้หนูจะขัดเนี่ยขัด
โอเค มา
คิดมากอีกที่ไก่ได้
ใช้ชีวิต
ไม่เคยคิดมากเลยแพ้เองไม่
นี่ชี
โอ้
เต็มใจทำ
เชียวเนี่ย
เองไม่แข่งขันอะไรเลย
ก็แม่ ไม่ได้ถามนะไอ้ชาทำไอ้ชาทำไอ้ชาทำเออ
อ้าวเองไม่เคยทำอะไรเลย
ถ้าไม่เคยทำอะไรแล้วรถแม่งทำ
เองไม่ได้บอกเองจะทำเนี่ยแม่หนูทำเองแม่ต้องหรอก
ขอโทษด้วยนะครับมีรบกวนหน่อย
โอ้
เองเงียบอย่างเดียวอ่ะ
โอ้
ใครจะไปอยากฟัง
A wedge of cheese has been pushed through.
เงินจะเสีย
นี่ไง เฮ้ยเอาไป
A wedge of cheese has been pushed through.
เออไป เปิดเพลงแป๊บ
A wedge of cheese has been pushed through.
แป๊บ เมื่อกี้มันมีปัญหาแบบแป๊บ
A wedge of cheese has been pushed through.
เว้ยนี่แน่ ได้เลย เมา ไปไหม อย่าไป ปึ๊บกระโดด ใช่ แม่ก็ข้ามได้เหมือนเดิม เป็นเฮล
There's a crack in the wall.
ไม่ต้องทำอะไรเลย ตรงนี้น่าอร่อย นี้ ก็หก จะไม่ไป สวัสดีก็ได้นะเอี้ยม ข้าม ปิกาจู โอเค เอ้ย นี่แน่ แล้วลงเสียหายอ่ะ โอเค นึกอุตส่าห์ได้ตัวนี้มานะ นี่แน่อย่ามาขึ้น อย่ามาขึ้น อย่า รอเมย์ก่อนรอเมย์ ไอ้ตัวนี้เลือดเยอะนะไม่ตรงนี้ไอ้ตัวนี้เลือดน้อยเหมือนข้างๆกับเอ้ย เมย์อยู่ไหนโอเค เอ๊ะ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  ไปเจอดีกว่า อ้าวแมวตีได้สวย ชัดอัพ เอ้ยพิซซ่า
เร็วไปขี้แล้ว
ชี พิซซ่า เก็บเก็บเก็บ นี่แน่ โอเคไปดีกว่า มาเฮ้ย
หนีผ้าปูหัวแม่เอาเต็มที่
เนี่ย
ไปหนีผ้าปูหัวมาแล้ว ตรงนู้น ยังบอกไปขี้นะ
เงยกระโดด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 แม่กระโดด นี่ไง ได้ขังไว้นั่นแหละ โอ๊ย ไม่รู้ว่าแมวจะลงไหม ออกดีกว่า โอเค ไป โอเค เราจะไปสำรวจกันในหนังกัน Let's go.